รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต วันนี้สัปดาห์ที่สองนะครับที่เรายังอยู่กับคุณอมรทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน อี เอ กับผู้นำเทคโนโลยีพลังงานสะอาด พบกันช่วงหน้าครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหก ฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูกเดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่พ่อเราใช้บริการบ่อยขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์นวัตกรรมใหม่ๆโครงการของภาครัฐและเอกชนระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จพบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรมบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน เพิ่มเวลาความสุขของการเดินทางด้วย เอ็ม โฟร์ ห้าสิบ ปีเส้นทางแห่งความสุขกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ณ รีวาเจริญนคร คอนโดใหม่ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านผู้ชมครับรายการ Thailand Today สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับคุณอมรทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน อี เอ กับผู้นำเทคโนโลยีพลังงานสะอาด สวัสดีครับคุณอมรครับ
สวัสดีครับอาจารย์วิรพล
ขอบพระคุณนะครับที่เก็บทางรายการ
ยินดีมากครับผม
พอมองได้ไหมครับในวันนี้เนี่ยรถ อี วี ที่มัน แล่นอยู่ในบ้านเรา ซึ่งผมก็เห็นอยู่นะ มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ ถ้าจะเทียบรถปัจจุบัน
โอ้ ถ้าเรามองเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับก็ต้องบอกว่ายังน้อยมากเมื่อเทียบกับรถที่อยู่ในถนนวันนี้นะครับ
ครับ ก็ถือว่าเราจะต้องเริ่มต้นนะฮะ เราต้องสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม
คือมันต้องมันต้องทำให้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็อย่างที่รัฐบาลเดินในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ
ครับ อืม
นะจะให้เข้าถึงได้ต้องราคาถูกลงก่อน นะอันนี้คือสิ่งที่ถูก นะเพื่อให้ราคารถยนต์มันถูกลงเพื่อให้คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะซึ่งเราก็ต้องดูครับว่าจากจากที่รัฐบาลประกาศเนี่ยเพิ่งเริ่มประกาศไปเนี่ยฮะไม่นานเนี่ย ดูว่าเราจะกระตุ้นตลาดได้แค่ไหน
เรามอง step by step ยังไงว่ามันจะเติบโตไปยังไงครับ
ผมว่าวันนี้ทุกคนเห็นภาพเหมือนกันนะครับว่าอยากให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเราสามารถเป็นศูนย์กลางของการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในภูมิภาคอาเซียนได้เนี่ย
อืม
มันมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่มันจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอีกมหาศาล
ครับ
ซึ่งตรงนี้แน่นอนมันดีกับประเทศในเชิงของมหภาพนะก็คือเรื่องของ จี ดี พี คงมีการเติบโตนะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยถามว่ามันจะทำยังไง นะครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลเดินลงมาก็คือ step แรกคือเรื่องของ passenger car ซึ่งรัฐบาลอยากให้มันเกิดนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ว่าในภาพของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้ามองภาพมันมีสองกลุ่มใหญ่ๆ
ครับ
นะครับกลุ่มแรกก็คือเรื่องของเนี่ยตลาดรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับรถยนต์โดยสารทั่วไป นะซึ่งรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยแล้ว
ครับ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มันเป็น รถเชิงพาณิชย์ รถเชิงพาณิชย์เนี่ยที่เราพูดถึงก็คือไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุกรถบัส นะอะไรพวกนี้ซึ่งวันนี้ หลายๆประเทศเขาก็เริ่มมีการเอาเอาเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยเข้ามาเปลี่ยนนะรถยนต์ประเภทนี้ให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับซึ่งตรงนี้มันก็เป็นโอกาสหนึ่งของประเทศไทยนะครับเพราะว่าตลาดเนี่ยต้องเรียนว่า
ครับ ครับ
ยังไม่มีใครกระโดดเข้ามาอย่างจริงจัง
ครับ
นะครับถ้าเราสามารถผลักดันให้ตลาดนี้มันเติบโตในประเทศได้เนี่ย มันก็จะเป็นอีกแรงอีกเรียกว่าอีกแรงส่งอันหนึ่ง
ครับ
ที่ทำให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเติบโตได้เร็วขึ้น
แต่ถ้าเป็นรถบัสรถโดยสารเนี่ยมันก็ต้องเป็นรัฐลงทุนไหมฮะหรือเอกชนก็ทำได้
ก็วันนี้เอกชนหลายคนก็ก็เข้ามานะครับ
อืม
เรา อี เอ เองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เรามองเห็นตรงนี้
ครับ
เราก็พยายามเข้าไปในภาคขนส่งนะครับแล้วก็ในเชิงพาณิชย์มากขึ้น อย่างตัวโรงประกอบของเราที่บ้านโพฉะเชิงเทราเนี่ย
อืม
ก็เป็นโรงประกอบในเรื่องของรถบัสแล้วก็รถบรรทุกไฟฟ้า
อ๋อครับ
นะครับซึ่งเราก็เริ่มมีการประกอบแล้วก็เริ่มส่งมอบให้ลูกค้าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ
อืม
ปีนี้ก็ยังมีออเดอร์ต่อเนื่องอยู่
นั่นหมายถึงว่าของ อี เอ ที่ โรงงานอมิตาเนี่ยนอกจากที่เราจะผลิตแบตเตอรี่แล้วเนี่ยยังมองมาถึงการผลิตรถยนต์ที่นั่งบุคคลธรรมดาเนี่ยรถรถเก๋งธรรมดาแล้วก็รถบัส สาธารณะด้วยนะฮะ
ครับ
อืม
นะครับคือผมมองว่าตลาดรถบรรทุกหรือรถบัสพวกนี้ มันมีไซส์ที่ใหญ่ประมาณหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วเรามองว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันเพราะว่าตลาดนี้การแข่งขันยังไม่รุนแรง
อืม
ต้องบอกว่าในตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเนี่ย การแข่งขันเริ่มรุนแรงแล้ว
อืม
ถ้าเราจะเข้าไปในตลาดนั้นเนี่ย เราต้องมีอะไรบ้างแน่นอนเราต้องมีเทคโนโลยีเราต้องมีสินค้า แต่อีกอันนึงที่เราต้องใช้เวลาในการสร้างคือเรื่องของอะไรฮะเรื่องของความเชื่อมั่นของลูกค้า
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนวันนี้เนี่ยถามว่าถ้า อี เอ กระโดดลงไปทำรถยนต์นั่งส่วนบุคคลถามว่าเราทำได้ไหมเราทำได้ นะครับ
แต่แต่เป็นนโยบายอยู่ใช่ไหมที่จะทำ
อ่ายังยังเป็นนโยบายที่เราจะทำเพียงแต่ว่าเราต้องมีการปรับยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นเราก็เลยหมุนตัวเองมาในภาคของรถเชิงพาณิชย์
ครับครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ยังยังไม่มีผู้เล่นเยอะ
อืม ครับ
เราถ้าเราสามารถสร้างสร้างความเชื่อมั่นนะครับในในเทคโนโลยีของ อี เอ ผ่าน รถเชิงพาณิชย์ได้ จากนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้บริโภคเกิดความเชื่อมั่น
ทีนี้ที่บอกว่าของ อี เอ ที่หรือว่าอมิตาที่เรา สร้างออกมาแล้วผลิตออกมาแล้วเนี่ย ใหญ่ที่สุดในอาเซียนหมายถึงเรานอกจากที่ ตลาดในประเทศแล้วยังมีต่างประเทศด้วยฮะ
คือตลาดต่างประเทศแน่นอนนะฮะเพราะทุกคนก็อยากให้ อี วี มันเกิดนะครับ
อืม
หลายๆประเทศก็พยายามผลักดันเป็นตัวเองเป็นหับด้วย
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นอานิสงส์อันหนึ่งถ้าตลาดพวกเขาเกิดแล้วโตเนี่ย มันก็มีความต้องการเรื่องของแบตเตอรี่
ครับ
ซึ่ง ถ้ามองภูมิศาสตร์นะประเทศไทยถือว่าเราเป็นประเทศที่อยู่ในจุดที่ดี
เป็นฮับเลยนะ
เพราะเราอยู่ใกล้ทุกคนเลย
ยุทธศาสตร์เป็นฮับเลยนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราส่งไปเนี่ยนะต้นทุนในการขนส่งเรามันจะถูกคนอื่นนะไอ้เรื่องของการที่เราขยายโรงแบตเตอรี่ไปเนี่ย อาจจะมีการส่งออกไปที่ต่างประเทศ นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเรามีการวาดวาดวาดแผนเอาไว้นะครับหรือแม้กระทั่ง
เป็นเป้าหมายนะฮะแต่วันนี้ยังไม่ได้ส่งออกใช่ไหมครับ
ใช่ ยังครับวันนี้เราพยายามเน้นในประเทศนะแต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่มแข็งแรงนะเราก็จะเริ่มมองภาพของการที่เราจะออกไปต่างประเทศ
ครับ เรามองตลาดของแบตเตอรี่ที่เป็น อี วี เนี่ยณวันนี้ที่บอกว่าเราเราเริ่มต้นเราต้องสร้างความคุ้นเคยเชื่อมั่นให้กับ ประชาชน มันจะต้องใช้เวลาเติบโตกี่ปี
คือ คือผมเองอาจจะมองเข้าข้างตัวเองเนาะเพราะว่าเราเนี่ยเชื่อในเรื่องของ อี วี มาหลายปีแล้ว
ครับ
เราเองก็เป็นคนแรกๆแหละที่ลุกขึ้นมาพูดว่า โลกยุคถัดไปมันจะเปลี่ยนไปเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
นะครับแล้วแบตเตอรี่จะเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญ
อืม
นะครับวันนี้มันผ่านมา สามสี่ ปีมันก็เริ่มเห็นแล้วว่า สิ่งที่เราคิดมันถูกแล้วก็กระแสโลกก็มาทางนี้
ครับ
นะครับ ผมคิดว่าในช่วงสองปีจากนี้ไปเนี่ย เราจะเห็นการยอมรับที่มันแพร่หลายมากขึ้นแล้วตลาดจะโตค่อนข้างเยอะนะ
จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะฮะ
เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าด้วย ด้วยขนาดตลาดนะครับนะรถยนต์สันดาปที่มันอยู่ในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถึงเราจะเห็นว่าปีต่อปีเนี่ยเราอาจจะมีอัตราการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าที่สูง แต่ถ้านับเป็นจำนวนคันที่มีเนี่ยอาจจะเทียบแล้วยังเล็กอยู่แต่ แต่มันเป็นอะไรฮะมันเป็นแนวโน้มที่เราเห็นแล้วว่า โลกจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนมาทางนี้
ครับเรียกว่า อี เอ เนี่ยเป็นเป็น pioneer เป็นบุกเบิกทางด้าน อี วี ได้ไหมฮะ
ก็น่าจะพูดได้นะครับผมคิดว่าถ้าในประเทศไทยเราก็น่าจะเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นมาพูดนะเมื่อสัก
ครับ ครับ
สี่ห้า ปีที่แล้วที่เราพูดว่าเราจะผันตัวเอง
ครับ อืม
นะขยายขอบเขตธุรกิจเรามาในเรื่องของตัวยานยนต์ไฟฟ้า
จากพลังงานทดแทนมาเป็นพลังงานไฟฟ้า
ครับแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับ
ครับ
เราเองก็ยังมีเราก็มองเห็นโอกาสเติบโตของโรงไฟฟ้าแบบนี้ นะในโลกที่มันกำลังจะเปลี่ยนไป เพียงแต่ว่า
ครับ
ตัวแบตเตอรี่เนี่ยด้วยความที่มันสามารถใช้ได้ทั้งโรงไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์
ครับ
พอเรามีเทคโนโลยีอันนี้ในมือเราก็เลยมองว่ามันก็เป็นโอกาสที่เราจะขยายตัวเองไปอยู่ในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าด้วย
ครับ
มันก็เลยทำให้เราไปสร้างอีกธุรกิจหนึ่งเป็นเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยขึ้นมาอยู่ในกลุ่มของ อี เอ
ครับที่บอกว่าไปใช้กับโรงงานไฟฟ้า เราไปใช้ยังไงอะที่ไหน
ก็ ต้องเรียนครับว่าวันนี้ทุกคนบอกว่าอยากใช้พลังงานสะอาดนะครับถ้าเราดูในโลกเนี่ยทุกคนก็ลุกขึ้นมาป่าวประกาศบอกว่าอยากจะเป็น
ครับ
carbon neutrality
ครับ
อยากจะเป็น net zero carbon แต่ปัญหาของโรงไฟฟ้าประเภทนี้ก็คือ มันมีเวลาในการทำงานที่ค่อนข้างจำกัด
อืม
ยกตัวอย่างเช่น โรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์แน่นอนไม่สามารถทำงานในเวลากลางคืนได้ ถูกไหมฮะทำได้เฉพาะในช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการใช้ไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ยี่สิบสี่ชั่วโมง มันจะต้องแปลว่าอะไรมันต้องแปลว่ามีส่วนหนึ่งที่ผลิตแล้วใช้เลย กับอีกส่วนหนึ่งที่ผลิตแล้วเก็บ
ครับ
เก็บเข้าแบตเตอรี่ไว้
อืม
แล้วเอามาใช้ในเวลากลางคืน อ่าผมเลยบอกว่ามันก็เป็นโอกาสของตัวธุรกิจแบตเตอรี่ ที่วันนี้จะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้
ครับ อืม
นะทำให้โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
อ่ะอันนี้ผมเชื่อว่ามันจะเป็น อะไรที่จะเติบโตในอนาคตต่อไป
ก็น่าจะเป็นธุรกิจที่มันเติบโตที่คุณอมรบอก
ครับ
แล้วก็ยั่งยืนด้วยแล้วก็รองรับสถานการณ์โลก
ครับ ครับ
รวมทั้งประเทศไทยที่เดินหน้า ตลอดไปนะฮะ
ก็อย่างของเราเองท่านนายกก็ไปประกาศนะในที่ประชุม คอป ยี่สิบหก เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับว่าเราเนี่ยจะเข้าสู่สังคมเอ่อเรียกว่าคาร์บอนต่ำนะฮะปี
ครับ
สองพันห้าสิบ เราจะเป็น carbon neutrality ปี สองพันหกสิบห้า เราจะเป็น net zero carbon เพราะฉะนั้นภาคพลังงานเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ปล่อย ซี โอ ทู มากที่สุด ถ้าตัวโรงไฟฟ้านะซึ่งเป็นภาคพลังงานที่สำคัญนะแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับทุกอุตสาหกรรมแล้วตอนนี้ ไม่เปลี่ยนไปเป็นโรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเข้าสู่ net zero carbon หรือแม้กระทั่ง carbon neutrality
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาคพลังงานเองก็ต้องปรับตัว นะครับเราก็มองเห็นโอกาสเพียงแต่ว่าการปรับตัวของภาคพลังงานเนี่ยอาจจะ มาช้ากว่าเรื่องของภาคขนส่ง ภาคคมนาคม
ครับ
นะก็เลยเราวันนี้เราเลยเห็นรถยนต์ไฟฟ้า พูดกันมากกว่านะในเชิงของการเอาแบตเตอรี่ไปใช้ในรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันใช้ได้ในสองส่วนใหญ่ๆ
ก็มองเห็นแล้วนะครับว่า เอ่อ อี เอ ก็มี vision ที่มองไประยะยาวเชื่อว่าธุรกิจของ อี วี เนี่ยจะเติบโตตามกระแสโลก
ครับ
นะครับ คุณอมรครับทราบว่า อี เอ ก็ได้ดำเนินโครงการ เรือโดยสารไฟฟ้า ที่วิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
คืออันนี้มันเป็นการต่อยอดจากเทคโนโลยีที่เรามีนะครับเรามีเทคโนโลยีแบตเตอรี่เรามีเทคโนโลยีการทำเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าก็คือรถยนต์รถบรรทุก
อืม ครับ
เราก็มองว่าเราน่าจะสามารถเอามาปรับ นะใช้ในเรื่องของเรือได้ก็เลยเป็นที่มานะเรา
เป็นเรือโดยสารไฟฟ้าให้ประชาชนวิ่งที่วิ่งที่แม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นเรือโดยสารไฟฟ้าใช่ วิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับ
ครับครับ
นะครับก็เราก็เริ่มเอาเรือเนี่ยลงแม่น้ำตั้งแต่ปลายปีหกสามแล้ว นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ให้บริการต่อเนื่องทุกวัน นะครับในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เรือก็มีอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าลำแล้วที่เป็นเรือไฟฟ้า
ครับ เพียงพอไหมฮะกับกับประชาชนที่ใช้
คือถามว่าวันนี้เพียงพอไหมก็ต้องบอกว่าเพียงพอในมุมของเพราะว่า
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเป็นเป็นภาวะโควิดนะครับ
ครับ
คนก็ออกจากบ้านน้อยลง นะครับแต่เราเชื่อว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากลับสู่ภาวะปกติ คนออกมาใช้ชีวิตปกติออกมาทำงานเหมือนเดิมเนี่ย จำนวนเรือคงต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
เราก็คงทยอย ผลิตเรือออกมาตอบสนองกับความต้องการที่มันเพิ่มขึ้น
ครับเรียกว่านอกจากที่เรา ผลักดันทางด้านธุรกิจของ อี เอ แล้วเราก็ยัง ทำเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะด้วย
ฮะก็
นะครับ
เราเราอยาก เรียกอะไรนะเรามีเทคโนโลยีแล้วนะครับเราก็อยากจะสร้างอะไรที่
ครับ
ช่วยสังคมทางอ้อมนะครับเรื่องของเรือก็เป็นอันนึงที่เรามองเห็น
อืม
เราทำตรงนี้ออกมามันก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตในการเดินทางของประชาชนเราเองก็ไม่ได้คิดค่าบริการที่แพงกว่าปกติ
ครับ
อันนี้เราผมว่าส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ได้ทำเพื่อหวังกำไรต้องเรียนอย่างนี้ครับอาจารย์ไอ้โปรเจกต์เนี้ย
ครับ
เราทำเพราะเราเราอยาก เรียกว่าทำอะไรให้กับสังคมบ้าง นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเจตนารมณ์ที่เราอยากจะทำ
โดยโดยเฉพาะ สังคมประชาชนได้ประโยชน์จากตรงนี้นะ
ครับ
ครับนอกจากนี้แล้วทราบว่า ช่วงตั้งแต่ปีหกสามจนถึงปัจจุบันสาม สองปีแล้วนะที่บ้านเราประสบกับโควิด อี เอ ก็ลงไปช่วยเหลือตรงนี้
ก็เราก็เข้าไปในหลายๆส่วนนะครับตั้งแต่เรื่องของการ บริจาคเครื่องฟอกอากาศนะครับ
อืม
นะครับในช่วงที่ตอนนั้นเนี่ยเครื่องฟอกอากาศค่อนข้างขาดตลาดแล้วเราก็เอาไปบริจาคให้กับตามโรงพยาบาล นะครับ สถานสาธารณสุข จุดที่มันมีประชาชนก็ไปใช้บริการเยอะๆเช่นโรงพักหรืออะไรพวกนี้ เราก็บริจาคโรงเรียนอะไรเนี้ยเราก็พยายามเข้าไปบริจาคอันนั้นก็เป็นเรื่องของเครื่องฟอก
ครับ
นะครับแล้วนอกเหนือจากตรงนี้เราก็มีการ เรียกพัฒนา นะครับระบบ negative room ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าเรียกห้องความดันลบ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ประเทศไทยขาดเพราะว่า
ครับ
ตอนนั้นห้องความดันลบเราไม่ได้มีการทำเตรียมตัวไว้เยอะใช่ไหมฮะ พอตอนนั้นคนที่เป็นโควิดใหม่ๆต้องไปอยู่ในห้องความดันลบ เราก็พยายามเอาเทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยฮะไปปรับนะสร้างเป็นห้องความดันลบแบบภาคสนาม
ครับ
นะเพื่อทำให้ระบบสาธารณสุขของเรามันไปได้ นะก็มีการเข้าไปร่วมมือกับโรงพยาบาลค่อนข้างเยอะนะโดยเฉพาะโรงพยาบาลรัฐ
อืม ครับ
นะเราก็มีการทำเป็นชุดอุปกรณ์ แล้วก็ไปติดให้กับโรงพยาบาล เพื่อให้เขามีห้องความดันลบมากขึ้น
อันนี้ไปช่วยในด้านไหนอะ
มันห้องความดันลบเนี่ยช่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อเนี่ย จากคนป่วยนะแพร่ออกไปข้างนอก
อ๋อครับ
อ่าเราเองก็เลยพยายามจะคิดนะแล้วก็เอาทีมงานตรงนี้ลงไปช่วย
ครับ
เพื่อสร้างห้องความดันลบแบบง่ายๆ นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูง นะแล้วก็ให้ทันเวลากับ ตอนนั้นที่ยอดผู้ป่วยเริ่มสูงขึ้น
ครับ
นะครับก็ก็มีโอกาสแล้วเราก็ก็ดีใจนะครับจริงๆเราก็ภูมิใจที่เราสามารถ เอาบุคลากรเราซึ่งมีความรู้ความสามารถ นะไปช่วยประยุกต์นะครับแล้วก็สร้างเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมา
ครับในวันนี้ก็คลี่คลายแล้วนะครับ
ครับก็
นะครับ
ผมว่าวันนี้เราเริ่มรับมือกับมันได้ดีขึ้นเรารู้จักโควิดได้ดีขึ้น
ครับ อืม
นะครับความตื่นตระหนกก็น้อยลงนะฮะ การรู้ว่าจะป้องกันตัวเองยังไงเราก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ
ครับณวันนี้แล้วก็ในอนาคตเนี่ย อี เอ เราจะพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อจะเป็นผู้นำในอาเซียนหรือต่อๆไปยังไงฮะ
คือวันนี้ผมเชื่อว่าแผนของเราที่เรามองไว้วันนี้นะครับเราก็ยังเราก็ยังคงมีปรัชญาเหมือนเดิมก็คือเราพยายามจะเอานวัตกรรม นะครับมาผนวกเข้ากับ นะการมองหาโอกาสนะในธุรกิจที่มันจะเติบโตซึ่งวันนี้เราเห็นแหละเรื่องของสิ่งแวดล้อมมันเป็นอะไรที่ทุกคนพูดกันหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสในธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ลดการปล่อย ซี โอ ทู นะฮะทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้นลดฝุ่น พี เอ็ม พวกนี้ผมว่ามันมีโอกาสตรงนี้เยอะเพียงแต่ว่า เราจะออกไปแข่งขันได้เนี่ย เราต้องมีจุดแข็ง ซึ่งการที่เราจะมีจุดแข็งได้เนี่ยมันต้องมีนวัตกรรมของตัวเองเพื่อจะได้เอานวัตกรรมนี้ฮะ ไปขายส่งออกแล้วเอาเงินกลับเข้าประเทศ แล้วทำให้รายได้ของประชากรโดยส่วนใหญ่เนี่ย ที่เราเรียกว่ากับดักรายได้ปานกลางเนี่ยฮะ
ครับ
เราอยากจะยกระดับตรงนี้ให้มันพ้นซึ่ง ผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าเราไม่เอานวัตกรรมเข้าไปเกี่ยวเนี่ยโอกาสที่เราจะทำตรงนั้นเนี่ยมันยากนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ อี เอ เองเนี่ยในมุมหนึ่งเราแสวงหาการเติบโตนะครับอาจารย์
ครับ
แต่มุมหนึ่งเองเราก็อยากทำยังไง นะเพื่อจะเปลี่ยน ประเทศเรา นะ ให้มีสิ่งแวดล้อมที่มันคุ้นเคยกับเรื่องของนวัตกรรม แล้วอยากจะทำให้เกิดแรงจูงใจ ให้คนอื่นมองเห็นโอกาสตรงนี้แล้วมาช่วยกันทำผมเชื่อว่าคนไทยอ่ะเก่งๆเยอะ นะครับผู้ประกอบการไทยเก่งๆเยอะแต่อาจจะ
ครับ
เรียกว่าติดขัดในเรื่องของโอกาส
ครับ
เรื่องของเงินทุน นะครับเรื่องของความน่าเชื่อถือ นะผมว่าอันนี้เราต้องลบภาพพวกนี้ลบความรู้สึกนี้นะมันก็ต้องช่วยกัน อี เองเราก็อยากเป็นคนหนึ่งแล้วกันนะครับอยากเป็นคนหนึ่งที่ ไปช่วยผลักดันตรงนี้เพราะเราเติบโตมาจากการที่เราใช้นวัตกรรมในการเติบโต เรามองเห็นคุณค่าของมัน
ครับ
เราก็อยากให้คนอื่นเนี่ย เห็นตรงนี้ด้วยเห็นโอกาสเหมือนกับเราแล้วมาช่วยกัน ยกระดับประเทศไทยนะครับผมอยากเห็นการยกระดับประเทศไทยเรา ให้ขึ้นสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว
นี่คือความเป็นผู้นำของ อี เอ นะฮะ
ครับ
นอกจากที่ เป็นนักธุรกิจที่เราจะบางบริษัทอาจจะมองในเรื่องของเชิงธุรกิจเป็นหลัก แต่นี่ความเป็นผู้นำกล้าบุกเบิกกล้าที่จะนำสิ่งใหม่ๆเข้ามากับสังคม
ครับ
ในเรื่องของใช้ อี วี รถ อี วี เข้ามาเนี่ยครับ สุดท้ายอยากให้ฝากถึง ประชาชนด้วยว่าการใช้รถ อี วี เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กับ สังคมยังไง
นะครับการใช้รถไฟฟ้าเนี่ย มันไม่มีควัน มันไม่ก่อให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้แน่นอน นะครับอีกอันหนึ่งที่เราจะได้คือเรื่องของการลดต้นทุนของการเดินทาง
ครับ
เพราะว่ารถ อี วี เนี่ยพอเราชาร์จไฟด้วยแบตเตอรี่เนี่ยต้นทุนมันถูกกว่าน้ำมัน นะต่อกิโลเมตรเนี่ยมันถูกกว่าค่อนข้างเยอะเยอะมาก มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
การบำรุงรักษาก็น้อยกว่า นะครับอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่บุคคลนะหมายถึงว่าประชาชนแต่ละบุคคลเนี่ยได้เป็นประโยชน์ส่วนตัว แต่ผมว่าถ้าในภาพใหญ่ที่ประเทศจะได้ก็คือเราจะได้อุตสาหกรรมขนาดมหึมา
ครับ
ถ้าเราสามารถสร้างให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำในเรื่องของ อี วี ในอาเซียนได้ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่าตัวเลขมันมหาศาล
ครับ
แล้วผมว่าอันนี้มันจะช่วยทั้งในเรื่องของการสร้างงาน การยกระดับรายได้ของประชากรของเรานะครับ
ครับ เศรษฐกิจของประเทศด้วยนะ
อันนี้ ถูกฮะเศรษฐกิจของประเทศก็จะดีขึ้นเพราะเกิดการอะไรฮะเกิดการเอาเงินเข้ามาลงทุนในประเทศนะฮะในเม็ดเงินที่ค่อนข้างสูง
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ย จะก้าวไปได้แล้วก็เป็นโอกาสของเราเราต้องทำไงให้มันเกิดให้ได้ เพราะวันนี้ผมว่าทุกคนก็มองเห็นนะฮะประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยทุกคนอยากแซงประเทศไทยหมดเลย
ครับ
นะเรานะ อี เอ หรือว่าบุคคลประชาชนทั่วไปในฐานะที่เราก็อยู่ในประเทศนี้ ผมว่ามันก็มีธงร่วมกันนะครับว่าจะทำยังไงให้ประเทศเราก้าวไปได้
ครับ และ อี เอ ก็มั่นใจว่า อี วี เนี่ยจะเติบโตในอนาคตอย่างแน่นอน
เออเราเชื่อเราเชื่อว่าวันนี้ กระแส อี วี มันจุดติดแล้วนะครับแล้วมันก็คงจะเติบโตขึ้นทุกปีจากนี้ไป
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าในการเติบโตของอุตสาหกรรมนี้ของตลาดนี้เนี่ยประเทศไทยจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นคำถาม
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่คนที่มีส่วนร่วมทุกทุกคนในประเทศนี้ต้องช่วยกันทำให้มันเกิด
ครับ ก็ฝากคำถามไปด้วย ท่านผู้ชมครับ สองสัปดาห์นะครับ ที่เราอยู่กับคุณอมรทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน อี เอ กับผู้นำเทคโนโลยีพลังงานสะอาด วันนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณอมรนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ แอท เอ็ม โฟร์ ไทย หรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่ พ่อเราใช้บริการบ่อย ขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ถนนสายนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำ
แบงก์ก็ไม่มีอีกแปดสิบเก้า มาถึงก่อนยังไงดอม
เหยียบเข้า เอ็ม โฟร์ ไงตั๊กแค่ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ ผ่านไลน์
ลงทะเบียน เอ็ม โฟร์ แค่ add ไลน์ at เอ็ม โฟร์ ไทยหรือผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน วิ่งแล้วอย่าลืมจ่ายภายใน เจ็ด วัน
เพราะเราคือครอบครัว
ทุกความทรงจำ
รีบกินข้าวเถอะลูก เดี๋ยวพอขึ้นทางด่วนก็ใกล้ถึงโรงเรียนลูกแล้วนะ
ทุกมิตรภาพ
อ๋อลองนี่ พ่อเราใช้บริการบ่อย ขึ้นทางด่วนเลยเพื่อน
เราอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กับเส้นทางที่มอบความรักให้คุณเสมอมา ห้าสิบ ปี เส้นทางแห่งความสุข กับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคตนำเสนอนโยบายแนวคิดวิสัยทัศน์ นวัตกรรมใหม่ๆ โครงการของภาครัฐและเอกชน ระดับผู้บริหารชั้นนำของประเทศในทุกมิติรอบด้านเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ พบกันทุกวันจันทร์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ดำเนินรายการโดยวีรพลรักธรรม ท่านผู้ชมครับสองสัปดาห์นะครับที่เราสนทนาอยู่กับคุณอมรทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน อี เอ กับผู้นำเทคโนโลยีพลังงานสะอาด วันนี้รายการ Thailand Today เปิดประเทศสู่อนาคต หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ ผมวีรพลรักธรรม สวัสดีครับ